ทุกคนครับพี่จะมาเตือนว่าใครที่มีเพชรน้อยมีเพชรจำกัดเนี่ยอย่าหาเล่นกิจกรรมนี้โดยเด็ดขาดเลยนะครับผมกระบอกแรกของพี่โน่พี่โน่หมดไป เจ็ดพัน เพชรครับผมและเหมาสี่กระบอกมาใน หนึ่งหมื่นสี่พัน เพชรถ้าถามกระบอกไหนดีสุดสีเทาครับ ลูกซองพวงเนี่ยเราจะรู้กันอยู่แล้วว่าตั้งแต่โดน nerf มา สอง เม็ดคือไม่ตายนะครับผมแต่ด้วยความสามารถของสีเทาตัวนี้นะครับผม reload สอง เจาะเกราะหนึ่งลดแค่แม่นยำครับทำให้เวลาเข้า fight ศัตรูในจังหวะฉุกเฉินที่กดพร้อมกันกับศัตรูนะครับทำให้เรานั้นสามารถ reload กระสุนได้ก่อนและตอบโต้กับศัตรูได้ไวนั่นเองส่วนทางฝั่งของสีทองส้มๆตัวนี้นะครับไป test มาให้แล้วเช่นเดียวกัน feeling เหมือนกับเป็นการเอาลูกซองม่วงมาบวกกับลูกซองดีแท็ครับโดยรวมๆแล้วลูกซองสีเทาน่าจะตอบโจทย์มากที่สุดสำหรับผู้เล่นครับ